ลองจินตนาการตามนะครับ ปี 1925 โลกที่ยังไม่มีเสียงในฟิล์มอย่างเป็นทางการ บทสนทนาในหนังคือตัวอักษรบนแผ่นป้าย โลกกำลังอยู่ในยุค Roaring Twenties ยุคแห่งความรุ่งเรืองหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 เสียงดนตรีแจ๊สเขาคลอไปกับแฟชั่นของผู้หญิงที่เรียกว่า flapper และตึกราวฟ้าที่เริ่มผุดขึ้นท้าทายท้องฟ้า ในยุคนี้ มหรสพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้คนนั้นคือโรงภาพยนตร์ มันคือสถานที่มหัศจรรย์ที่คุณจะได้เห็นนักแสดงตลกอย่างชาลีแชปลินทำให้คนทั้งโลกหัวเราะได้โดยไม่ต้องพูดสักคำ ที่ที่คุณจะได้ผจญภัยไปกับดักลาสแฟร์แบงค์ในดินแดนอาหรับราตรี แต่เบื้องหลังความมหัศจรรย์นั้นมันคือโลกที่ยังคงเงียบงัน ภาพยนตร์ในยุคนั้นมันคือหน้าต่างสู่โลกกว้าง แต่ยังไงมันก็ยังเป็นภาพของโลกแห่งความเป็นจริงที่ถูกบันทึกผ่านเลนส์กล้อง แล้วไดโนเสาร์ล่ะ ในยุค 1920 ไดโนเสาร์ไม่ใช่สิ่งที่คนจะได้เห็นในโรงหนัง พวกมันคือซากดึกดำบรรพ์คือโครงกระดูกขนาดมหึมาที่ตั้งตระหง่านอย่างน่าเกรงขามอยู่ในพิพิธภัณฑ์ เป็นเพียงวัตถุแห่งการศึกษาและความทึ่งทางวิทยาศาสตร์ นอกเหนือจากกระดูกแล้ว สิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดที่คนยุคนั้นจะได้เห็นเนี่ยคือภาพของไดโนเสาร์ก็คือภาพวาดจินตนาการของศิลปินและนักวิทยาศาสตร์ เป็นภาพนิ่งๆ ที่พวกมันเนี่ยดูเหมือนสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ ดูอุ้ยอ้าย เคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า ไดโนเสาร์คืออดีต คือตำนานที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน แต่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ขยับได้ อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เรื่องราวของเราเนี่ยเริ่มต้นขึ้น ในโลกที่ภาพยนตร์ทำได้แค่บันทึกภาพของจริง และไดโนเสาร์เป็นเพียงแค่กระดูกและภาพวาด ใครจะไปกล้าคิดว่าเราจะสามารถจับสองสิ่งนี้มารวมกันได้ การจะทำให้เจ้าอสุรกายที่สูญพันธุ์ไปแล้วกว่า 65 ล้านปี กลับมามีชีวิต หายใจ คำราม และต่อสู้กันบนจอภาพยนตร์ มันไม่ใช่แค่เรื่องท้าทาย แต่มันคือเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในทางเทคโนโลยีของยุคสมัยนั้น คำถามคือ แล้วพวกเขาทำได้ยังไง พวกเขาใช้เวทมนต์อะไรปลุกชีพไดโนเสาร์จากยุคดึกดำบรรพ์ขึ้นมา คำตอบไม่ได้อยู่ที่เวทมนต์นะครับ แต่อยู่ที่อัจฉริยะของชายคนหนึ่ง และเทคนิคการถ่ายทำที่คนยุคนั้นแทบไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน เทคนิคที่เรียกว่า stop motion ก่อนจะไปดูว่าเขานั้นปลุกไดโนเสาร์ขึ้นมาได้ยังไง เราก็ต้องรู้จักเทคนิคที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้กันก่อนนะครับ นั่นคือ stop motion animation หลักการของมันก็เรียบง่าย แต่ขั้นตอนการทำนั้นต้องใช้ความอดทนระดับพระเจ้าเลยทีเดียว ซึ่งมันคือการปั้นโมเดลขึ้นมาขยับทีละนิด ถ่ายทีละ1เฟรม ขยับอีกนิด ถ่ายอีก1เฟรม ทำซ้ำแบบนี้เป็นพันๆ เป็นหมื่นๆครั้ง เพื่อสร้างภาพลวงตาของการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องแค่ไม่กี่วินาที และชายผู้อยู่เบื้องหลังการเสกชีวิตให้กับไดโนเสาร์ใน The Lost World คือพ่อมดแห่งวงการ Special Effect คนแรกๆของโลก ชายผู้มีชื่อว่าวิลลิส โอไบรอัน โอไบรอันเนี่ยไม่ได้แค่ปั้นดินเหนียวธรรมดาธรรมดา เขาคือวิศวกรและศิลปินในคนเดียวกัน โมเดลไดโนเสาร์ของเขามีโครงสร้างที่ซับซ้อนข้างใน ซึ่งเป็นโครงกระดูกโลหะที่มีข้อต่อขยับได้เหมือนของจริง ทำให้ไดโนเสาร์ของเขาเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่แค่ขยับแขนขาขึ้นลง แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ไดโนเสาร์เนี่ยดูมีชีวิตจริงๆ โอไบรอันซ่อนนวัตกรรมที่น่าทึ่งเอาไว้ในตัวโมเดล นั่นคือลูกโป่งยาง หรือ rubber bladder ที่ซ่อนอยู่ในช่องอกของไดโนเสาร์เขาสามารถสูบลมเข้าออกทีละนิดระหว่างการถ่ายทำแต่ละเฟรม เพื่อสร้างภาพลวงตาว่าพวกมันเนี่ยกำลังหายใจ เรานึกภาพตามคนดูในปี 1925 โอ้โห 100 ปี พวกเขาไม่เคยอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต การที่สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ควรจะเป็นแค่โครงกระดูกในพิพิธภัณฑ์กำลังหายใจอยู่บนจอหนัง มันคือความรู้สึกที่ช็อก cinema ที่ยากจะจินตนาการได้ วิลลิส โอไบรอันและทีมงานใช้เวลาเกือบ 2 ปี ในการสร้างฉากไดโนเสาร์เหล่านี้ พวกเขาทำงานกันในสตูดิโอที่ปิดและเป็นความลับสุดยอด ค่อยๆขยับ ค่อยๆถ่าย ทีละเฟรม ทีละเฟรม เพื่อสร้างโลกที่สาบสูญให้ปรากฏขึ้นมา มันคืองานของความหลงใหล ความอดทน และความบ้าบิ่นที่ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ได้แค่สร้างหนังเรื่องหนึ่ง แต่ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการภาพยนตร์ไปตลอดกาล และเมื่อเวทมนต์ถูกสร้างเสร็จในห้องทดลอง ก็ถึงเวลาที่ต้องปล่อยมันออกสู่สายตาชาวโลก แต่ก่อนที่หนังจะฉาย สตูดิโอเรียกว่าแผนการตลาดที่ชาญฉลาดและเล่นกับความอยากรู้อยากเห็นของผู้คนได้อย่างสุดยอด ในเมื่อมีของดีในมือแล้ว สตูดิโอ First National Pictures ก็รู้ดีว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้กำลังจะฉายแค่หนังเรื่องหนึ่ง แต่พวกเขากำลังจะเปิดตัวปรากฏการณ์ ภารกิจพวกเขาก็คือจะทำยังไงให้คนทั้งโลกเชื่อว่าเฮ้ยไดโนเสาร์เนี่ยอาจจะมีชีวิตอยู่จริงๆก็ได้คำตอบก็คือการตลาดแบบกองโจรนะครับ สไตล์ปี 1925 เลย เรื่องราวสุดคลาสสิกถูกเล่าต่อกันมา คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้ประพันธ์นิยายต้นฉบับเองนะครับเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยใช่ คนที่แต่งเชอร์ล็อกโฮมและกลายเป็นชื่อต้นแบบให้เอโดงาวะโคนันไอเด็กแว่นตัวซวยนั่นนะครับโคนันดอยเป็นคนเขียนนิยายต้นฉบับนะ The Lost World อะก่อนที่หนังจะฉายจริงโคนันดอยได้จะฉาย footage ไดโนเสาร์สั้นๆจากหนังให้กับกลุ่มเพื่อนและสมาคมนักมายากลดู โดยที่เขาไม่ได้บอกว่ามันมาจากไหน ผลลัพธ์ก็คือคนดูในห้องนั้นถึงกับอ้าปากค้าง บางคนตกตะลึงจนพูดไม่ออก บางคนถึงกับเชื่อว่าโคนันดอยเนี่ยอาจไปเจอกับ footage ของจริง จากคณะสำรวจที่สาบสูญมาก็ได้ วันรุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์พาดหัวข่าวใหญ่โตว่าไดโนเสาร์ของโคนันดอยมีชีวิต ภาพเคลื่อนไหวที่น่าทึ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตกตะลึง นี่คือการสร้างกระแสที่สมบูรณ์แบบ สตูดิโอก็ไม่ได้บอกปฏิเสธทันทีนะครับ พวกเขาปล่อยให้ความสงสัยและความตื่นเต้นของคนดูนั้นมันคุกรุ่น ปล่อยให้ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วว่าภาพที่เห็นนั้นอาจจะเป็นของจริง หรือว่าเป็นหนังแคมเปญการตลาดยังไม่หมดแค่นั้น บนโปสเตอร์หนังและสื่อโฆษณา พวกเขาใช้คำโปรยที่ชวนให้ขนลุก และกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นสุดๆ ข้อความสุดท้ายสำคัญมาก not a cartoon not a model show มันไม่ใช่การ์ตูน ไม่ใช่โชว์หุ่นจำลอง มันคือการตอกย้ำและเล่นกับความสับสนคนดูนะครับ ว่าสิ่งที่คุณจะได้เห็นมันเนี่ยสมจริงเกินกว่าจะเป็นแค่หนัง นอกจากนี้ยังมีการปล่อยข่าวลือที่ว่านักแสดงที่เข้าไปถ่ายทำในฉากไดโนเสาร์มงคลนั้น ไม่เคยกลับออกมาอีกเลยนี่มัน <laughs> Blair Witch Project ป่ะเนี่ย แน่นอนมัน bullshit นะครับตอแหล แต่มันก็ได้ผลอย่างยอดเยี่ยมในการสร้างตำนานและความลึกลับให้กับหนังเรื่องนี้ ด้วยการตลาดที่ชาญฉลาดและเจ้าเล่ห์ The Lost World ไม่ได้เป็นแค่หนังที่คนอยากดู แต่มันกลายเป็นอีเวนท์ที่ทุกคนต้องไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง กระแสไดโนเสาร์ fever ได้ปะทุขึ้นก่อนที่หนังเนี่ยจะเข้าฉายจริงซะอีก และแล้วในค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ก็มาถึง ประตูโรงภาพยนตร์เปิดออก ต้อนรับผู้ชมที่แต่งตัวสวยหล่อ เพื่อมาเผชิญหน้ากับอสุรกายจากอดีตเป็นครั้งแรกในชีวิต ค่ำคืนนั้นอากาศเต็มไปด้วยความคาดหวัง ผู้คนไม่ได้มาแค่ดูหนัง แต่พวกเขากำลังจะมาเป็นสักขีพยานในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ก็ลองมโนขึ้นมาเนาะ คนสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องแต่งตัวแบบภูมิฐานเนี่ยเพื่อไปในโรงภาพยนตร์ในรอบพรีเมียร์นะครับ โดยผ่านประตูโรงหนังที่ถูกขนานนามว่า Movie Palace ปราสาทหนัง มันไม่ใช่แค่โรงหนังมัลติเพล็กซ์ที่เราคุ้นเคยกัน แต่มันคือพระราชวังแห่งความบันเทิงที่ตกแต่งด้วยพรมแดงกำมะหยี่ โคมไฟแชนเดเลียร์ระยิบระยับ และสถาปัตยกรรมที่หรูหราโอ่อ่า และเมื่อคุณเข้าไปนั่งบนเก้าอี้ที่นุ่มสบาย เบื้องหน้าคุณนั้นไม่ใช่เสียงโฆษณาสินค้า แต่เป็นเสียงของวงออเคสตราสดๆที่กำลังบรรเลงโหมโรง และเสียงอันอึกทึกกึกก้องของไปป์ออร์แกนขนาดมหึมาที่ติดตั้งอยู่ในโรงหนัง สร้างบรรยากาศที่ทั้งตื่นเต้นและน่าเกรงขาม และไฟก็ดับลง ความเงียบเข้าปกคลุม บนจอภาพยนตร์สีขาวดำ หนังเริ่มต้นขึ้น เรื่องราวของคณะสำรวจที่เดินทางไปยังที่ราบสูงลึกลับในอเมริกาใต้ ฉากต่างๆกำลังดำเนินไป ผู้ชมได้เห็นป่าดงดิบ ได้เห็นความยากลำบากของตัวละคร แต่ทุกคนในโรงกำลังรอคอยสิ่งเดียวกัน พวกมันอยู่ไหน และวินาทีนั้นก็มาถึง ในวินาทีนั้น ผู้คนต่างจ้องมองภาพตรงหน้าอย่างไม่น่าเชื่อ มันไม่ใช่ภาพวาด ไม่ใช่โครงกระดูก แต่มันกำลังเคลื่อนไหว กำลังกิน และที่สำคัญ มันกำลังหายใจ หน้าอกของมันขยับขึ้นลงอย่างเป็นจังหวะ และนั่นก็เป็นแค่การเริ่มต้น ความตื่นตะลึงถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น เมื่อไดโนเสาร์นักล่าปรากฏตัว ฉากที่อัลโลซอรัสต่อสู้กับบรอนโตซอรัส คือฉากแอคชั่นที่คนดูนั้นไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต มันคือการต่อสู้ที่ดุเดือด สมจริง และน่าสะพรึงกลัว และฉากก็ถือว่าเป็นที่สุดแห่งความช็อก cinema คือฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องนะครับ เมื่อบรอนโตซอรัสที่จับมาได้กระหลุดอาละวาดกลางกรุงลอนดอน ภาพของอสุรกายดึกดำบรรพ์ที่เดินกระทืบรถรา พังทลายอาคาร และทำลายสะพานทาวเวอร์บริดจ์มันคือฝันร้ายที่กลายเป็นจริงบนจอภาพยนตร์ มันคือภาพเดียวกับที่ Godzilla และคิงคองจะทำในอีกหลายปีต่อมา แต่คนดูในปี 1925 ได้เห็นมันเป็นครั้งแรก เมื่อหนังจบลง ไฟในโรงสว่างขึ้น ผู้ชมไม่ได้ลุกออกจากโรงทันที พวกเขายังคงนั่งนิ่งอยู่กับที่ แต่คนพยายามประมวลผลกับสิ่งที่ได้เห็น เสียงพูดคุยจอแจค่อยๆดังขึ้น เต็มไปด้วยคำว่า โอ้โห แม่ง brilliant มันสุดยอด มันน่าทึ่ง และแน่นอนพวกเขาถามมากันว่า พวกเขาทำได้ไงอะ คืนนั้น ผู้ชมไม่ได้เดินจากโรงหนัง แต่พวกเขาเดินออกมาจากโลกที่สาบสูญและโลกของภาพยนตร์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความตื่นตะลึงที่เกิดขึ้นในโรงภาพยนตร์นั้นไม่ได้จบลงแค่ในโรงหนัง แต่มันได้ระเบิดออกมาสู่โลกภายนอก กลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงที่สุดในสังคม วันรุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์ทุกฉบับต่างพาดหัวข่าวถึงปรากฏการณ์ที่เรียกว่า The Lost World และคำวิจารณ์ก็ไปในทางทิศเดียวกันนะครับ นักวิจารณ์ยุคนั้นต่างยกย่องในสิ่งเดียวกัน ในความมหัศจรรย์ของเทคนิคพิเศษ พวกเขาอาจจะมองว่าเนื้อเรื่องและการแสดงเนี่ยก็ตามมาตรฐานของการผจญภัยทั่วไปเนาะ แต่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้เลยว่าไดโนเสาร์คือดาวเด่นที่ขโมยทุกซีน มันคือสิ่งทุกคนนั้นต้องไปดูให้เห็นกับตา มอร์เดนฮอลล์ นักวิจารณ์ชื่อดังของนิวยอร์กไทม์ที่เขาเขียนว่าถ้าไดโนเสาร์พวกนี้ไม่ใช่ของจริง พวกมันคือผลงานการสร้างสรรค์ที่ฉลาดหลักแหลมที่สุดที่เคยมีมาบนแผ่นฟิล์ม นอกจากคำวิจารณ์อย่างเป็นทางการแล้ว ยังมีเรื่องเล่าปากต่อปาก จากผู้ชมทั่วไปที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความช็อกที่เกิดขึ้น มีเรื่องเล่ากันว่าแค่เรื่องเล่านะ ในโรงหนังบางแห่งมีคนเป็นลมในฉากที่ไดโนเสาร์อัลโลซอรัสโจมตีคณะสำรวจ ขณะที่เสียงกรีดร้องของผู้ชมผู้หญิงดังระงมไปทั่วโรงหนังในฉากที่ไดโนเสาร์นั้นอาละวาดในลอนดอน หนึ่งในเรื่องที่น่ารักที่สุดคือเรื่องของเด็กๆนะครับ หลังจากดูหนังจบเด็กหลายคนถึงไปถามพ่อแม่ด้วยความหวาดกลัวว่า เอ้ยไดโนเสาร์เนี่ยจะบุกมาที่เมืองเราจริงๆเหรอ อะไรแบบนั้น มันแสดงให้เห็นว่าภาพบนจอนั้นสมจริงเกินกว่าที่จินตนาการของเด็กๆในยุคนั้น จะแยกแยะได้ว่ามันคือเรื่องแต่ง แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนนั้นจะเชื่อนะครับ ก็มีกลุ่มคนโดยเฉพาะในแวดวงนักวิทยาศาสตร์ ที่พยายามหาคำอธิบายว่าพวกเขาทำได้ยังไง บางทฤษฎีก็บอกว่าสตูดิโอเนี่ยอาจใช้กิ้งก่าตัวเล็กมาถ่ายทำเป็นฉากจำลองย่อส่วน แล้วใช้เทคนิคถ่ายภาพหลอกตาเอา ซึ่งการที่มีคนพยายามหาเหตุผลเนี่ยแหละ คือเครื่องยืนยันความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวิลลิส โอไบรอันนะครับ เพราะงานเขาเนี่ยมันแนบเนียน จนทำให้คนดูไม่เชื่อว่ามันถูกสร้างขึ้นมาจากหุ่นดินเหนียวธรรมดาธรรมดา ปฏิกิริยาจากคนทั่วโลกได้ตอกย้ำความจริงที่ว่า The Lost World ไม่ใช่แค่หนังที่ประสบความสำเร็จทางรายได้ แต่มันได้สร้างบาดแผลความทรงจำเป็นประสบการณ์ร่วมทางวัฒนธรรม ที่คนทั้งยุคจะไม่มีวันลืม และบาดแผลนั้นก็ได้กลายเป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่ ที่จะส่งต่อแรงบันดาลใจและปูทาง ไปสู่การสร้างสุลกายที่โด่งดังยิ่งกว่าในเวลาต่อมา ด้วยความสำเร็จอันถล่มทลายของ The Lost World ไม่ได้จบลงแค่ในปี 1925 แต่มันได้ทิ้งพิมพ์เขียวและบลูปรินท์ที่สำคัญเอาไว้ให้กับวงการภาพยนตร์ ซึ่งมรดกชิ้นใหญ่ที่สุดของมันก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในอีก 8 ปีต่อมา ใช่แล้ว King Kong 1933 หาก The Lost World คือการทดลองที่ประสบความสำเร็จ King Kong คือผลงาน Masterpiece ที่สมบูรณ์แบบ ผู้อยู่เบื้องหลังที่พิเศษอันน่าทึ่งของ King Kong ก็คือคนคนเดียวกันนะครับ วิลลิส โอไบรอัน เขาได้นำบทเรียนและเทคนิคทุกอย่างที่เรียนรู้มาจาก The Lost World มาพัฒนาต่อยอด สร้างลิงยักษ์ที่มีอารมณ์ความรู้สึก มีชีวิตชีวา และกลายเป็นหนึ่งไอคอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ พูดในปากเลยว่าถ้าไม่มี The Lost World ก็จะไม่มี King Kong และมรดกชิ้นที่ 2 คือการเปิดประตูสู่แนวหนังใหม่ The Lost World จะพิสูจน์ให้สตูดิโอทั่วโลกเห็นว่าหนังที่ใช้ Special Effect เป็นจุดขายหลักนั้นสามารถทำเงินได้อย่างมหาศาล มันได้กำเนิดแนวคิดหนังที่เรียกว่า Creature Feature คือหนังสัตว์ประหลาดเป็นทางการนั่นเอง ซึ่งกลายเป็นแนวหนังยอดนิยมที่ถูกสร้างซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาจนถึงทุกวันนี้นะครับ และมรดกชิ้นที่สำคัญที่สุดที่ส่งอิทธิพลข้ามกาลเวลามาเกือบ 70 ปี คือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้กำกับหนุ่มคนหนึ่งที่ในวัยเด็กนั้นได้ดูหนังของวิลลิส โอไบรอันและเรย์ ฮาริเฮาเซนลูกศิษย์ของโอไบรอันจึงเกิดความฝันว่าสักวันหนึ่งเขาจะสร้างหนังไดโนเสาร์ที่สมจริงที่สุดในโลกให้ได้ ผู้กำกับคนนั้นคือสตีเวน สปิลเบิร์ก เมื่อ Jurassic Park ออกฉายในปี 1993 มันได้สร้างปรากฏการณ์ช็อก cinema ให้กับคนดูยุค 90 ไม่ต่างอะไรกับ The Lost World ที่เคยทำให้คนดูในยุค 20 และเพื่อเป็นการคารวะและให้เกียรติต้นฉบับ สปิลเบิร์กได้ตั้งชื่อภาคต่อของ Jurassic Park ว่า The Lost World Jurassic Park นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการยอมรับเป็นทางการว่าทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นจากจุดนั้นจากหนังเงียบขาวดำเรื่องนั้น The Lost World ไม่ใช่แค่หนังเก่า แต่มันคือบรรพบุรุษ คือยักษ์ใหญ่ที่หนังรุ่นหลังอย่าง King Kong Godzilla และ Jurassic Park ยืนอยู่บนบ่า มันคือจุดเริ่มต้นของความมหัศจรรย์ทั้งหมด และทั้งหมดนี้คือราวค่ำคืนประวัติศาสตร์เมื่อ 100 ปีก่อน ค่ำคืนที่โลกได้เห็นไดโนเสาร์มีชีวิตเป็นครั้งแรก The Lost World 1925 อาจจะดูเชยสำหรับสายตาของคนดูยุคปัจจุบัน เราคุ้นเคยกับ CGI ที่เนียบกริบ เราเห็น Godzilla ถล่มเมืองมานับครั้งไม่ถ้วน เราเห็นไดโนเสาร์ใน Jurassic World ที่สมจริงจนแทบแยกไม่ออก แต่การชื่นชมคุณค่าของ The Lost World ได้อย่างแท้จริง เราก็ต้องถอดแว่นตาของคนยุคปัจจุบันออก และมองมันด้วยสายตาของคนเมื่อ 100 ปีก่อน คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ร่วมกับสิ่งเหล่านี้มาก่อนเลย The Lost World จึงไม่ใช่แค่หนังเรื่องหนึ่ง แต่มันคือเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ มันคือหลักฐานของความทะเยอทะยานของมนุษย์ คือเครื่องพิสูจน์ว่าจินตนาการที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ สามารถกลายเป็นจริงได้ด้วยความหลงใหล ความอดทน และความกล้าที่จะลองผิดลองถูก วิลลิส โอไบรอันและทีมงานของเขาไม่ได้มีคอมพิวเตอร์กราฟิก ไม่ได้มี motion capture พวกเขามีแค่ดินเหนียว โครงเหล็ก กล้องถ่ายหนัง และความอดทนที่ไม่สิ้นสุด พวกเขาค่อยๆปั้นความฝันให้เกิดขึ้นทีละเฟรม ทีละเฟรมจนกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวที่สร้างความตะลึงไปทั่วโลก เรื่องราวของ Lost World แสดงให้เห็นว่า ความมหัศจรรย์ของภาพยนตร์นั้นไม่ได้วัดกันที่ความสมจริงของเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ว่าที่ความกล้าที่จะนำเสนอสิ่งที่ผู้ชมนั้นไม่เคยเห็นมาก่อน ความกล้าที่จะผลักดันขอบเขตของสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้กว้างออกไปอีก มันคือจิตวิญญาณเดียวกันที่ทำให้จอร์จเมลิเอพาเราเดินทางไปดวงจันทร์ทำให้เจมส์คาเมรอนพาเราดำดิ่งสู่โลกแพนโดล่า และทำให้วิลลิสโอไบรอันพาเราย้อนเวลากลับไปเผชิญหน้ากับไดโนเสาร์ ดังนั้นครั้งหน้าเนี่ยถ้าคุณได้ดูหนัง Special Effect สุดอลังการ ลองใช้เวลาสักนิดหนึ่งย้อนกลับไปจุดเริ่มต้น นึกถึงโรงหนังมืดมิดในปี 1925 นึกถึงเสียงสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ของผู้คน และนึกถึงความรู้สึกมหัศจรรย์ของการได้เห็นอสุรกายจากอดีต คืนชีพขึ้นมาบนจอเงินเป็นครั้งแรก เพราะนั่นคือเวทมนต์แท้จริงของภาพยนตร์ที่จะคงอยู่ตลอดไป